สำบายดีพี่น้อง
อ่ะมะม่วงป้าติ่ง
นี่ค่ะ
ครับขอบคุณแม่แตน
พิ พิซซ่าก็คงไม่ได้ไปอ่ะเนาะ
ไหน น่าจะ
ยังไม่ได้ยังไม่มีเวลามึงเนาะ
อ่า
คุณแม่แตนโอ้ย
โอ้ยผลเสียอันนี้ก็แจกเลยนี่ตัวเนาะ
คน
เรายกไปเลย
เออร้อนๆนี่
แม่นอีหยังล่ะโอ้
นั่นแหละ ก็เห็นว่าร้อนไง
นี่แหละ อืม
อ่ะ น้ำ
ตรงนี้เลย
ให้เด็กๆกินแบบไม่มันร้อน
แต่ไม่จริงเขาเอาเอาน้ำแข็งพอเขาจะกินมันเนี่ยแต่ว่าเขาเอาน้ำแข็งใส่ถัง
เออก็เอาเอา เอา แม่แตนเอาอันนี้กลับบ่
อ่ะแม่ติ่ง บอ
กล้องโฟมกลับบ่
เอาไว้ให้แม่ติ่งใช้เลย
ขอบคุณเลย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องให้เขายกแล้วล่ะหนูยกไม่ไหว
พอหยุดยกได้บ่
นี่บนอะไรเอื้อนทีมงานมากินเดี๋ยวนี้
เอายกมาตั้งไว้นี่แล้วก็ให้เพิ่นมาเอา
ไอ้แม่แต่เราบ่ทันได้ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวละเอื้อนบึ้มมาเดี๋ยวนี้
แม่มา มันร้อนหนูก็คงไม่อยู่มั้ง
เออ มันฮ้อนเนาะไม่มองอยู่เดินี่ ขอบคุณแม่แตนพี่น้องนี่แหละแม่แตนรังสิต
จ้า
ที่เพิ่นเข้าไปในไร่พอหยุด
คู่กันบ่ล่ะเท่าบ่คู่กัน
เออ
ก็ก็ได้เท่าไหนก็เท่านั้น
เอ้อแม่นได้เท่าใดก็เท่านั้น
เนาะ
เอาทีมงานเวทีเพิ่นซะเพราะว่าเพิ่นร้อน
แม่นพี่เอส
มาเอาคนละขวดละขวด
มานี่เร็ว ทุกคนเลยมา
มาเอาคนละขวดเร็ว
มาสุคนน่ะมานี่ไหม มาทุกคนมาทุกคนผู้ใดบ่มาก็บ่ได้
เพราะว่าแม่แตนคงไม่ได้มาหรอกมันร้อนคนมันเยอะ
ๆจ้า
บอกของน้อง
จ้าแม่แตนแม่แตนพี่น้อง
ล้างแม่เนี่ยมีจำนวนจำกัดเนี่ยมาเลยมาทุกคนมามา
ไม่ต้องโชว์หน้าก็ได้หรอก
นี่นะแม่แตนรังสิตสวยสวยสวยๆ
ร้อน
ห่อนแห้งห่อนแห้ง มาเอาคนละขวดละขวดสีกเขาเออ
ก็ไม่ได้แก่หรอกนะพ่อยุทธหนูก็
สีกสีกเลยอันน้ำเปล่ากับสีก
เขาใส่แพ็คมาหนูก็เลยยกมาเลย
เอามันอาจสิบ่เย็นเอาหยิบเอาหยิบเอา
มันมันยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่หรอกค่ะ
ผู้ใดอยากได้หยังหยิบเอา เอาไปให้พวกข้างล่างพวก
มีเอ็มด้วยนะ มีเอ็มมีน้ำส้ม เอาไปแบ่ง
เอามาหยิบเอามาหยิบเอาเลยเลย
ร้อน
เอาไปให้พวก เอานี่หยิบเอานี่
สีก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 
ร้อนเอาหยิบเอาหยิบเอา ครับผมขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีครับ
ขอบคุณแม่แตนรังสิต
ได้ได้อะไรกว่านั้นบ่
ๆมันยังไม่ค่อย
บ่
ครับ
เย็นเท่าไหร่หรอก
แล้วแต่หยิบเอารถ
คนละขวด
บ่ได้แพงได้หมดแล้วก็หมดนั่นเนาะ
มาเด้อผู้ใดมาเอาท่านกับกับท่านเด้อืม
เอา
ร้อนๆแบ่งกันไปพี่
บ่ได้นั่นเนี่ยเตือนกันมาเอาหยิบเอา
หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
นี่เจ้าภาพเพิ่นยืนยิ้มอยู่เพ่มามาอยากได้หยังหยิบเอารถเด้อบ่ได้ว่าเนี่ยนั่น
ร้อน
เอามาเลยมาเลยโอ้มาเลยครับ
หยิบเลยพี่มันไม่ค่อยเย็นหรอก
มันใส่
ครับมา
เขาอัน
เดี๋ยวนี้
เลย
ใช่
กดอันนี้ให้นะ
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลยใครอยากได้อะไรก็หยิบ
พ่อใหญ่
อากาศร้อนๆ
เอาเลย
พ่อใหญ่
เครื่องดื่มเย็นๆ
เอามือกด
แค่น้
ครับ
รูปให้นะ
เอ็มร้อยบ่
กดรูป
เอ็มร้อยขวดหนึ่งก็ร้อยหนึ่งครับสองขวดก็สองร้อยครับ น้ำปลาน้ำได้ป่ะ อ่าน้ำเปล่าด้วยไม่เย็นก็เอาไปแช่ทางน้ำแข็งเราอีก
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลยอุยโทษทีโทษที
มันไม่ค่อยเย็น
มักน้อยเนาะเอาเอาไป
เออใส่ละซุ้มหนึ่งไปใส่ละ
จับหลายจับหลายมีกล้องจับก็สิอยากอายเตี้ย
พญายจอยเอาให้หมดได้ไหม
ว่าแม่นเหรียญนั่นก็
เปียกมาเอิดมาเอามาเอา นี่นี่มองหมด
บ่ล่ะ
ทายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทายอยู่ครับ
ถ้าล่มนี่แม่เนาะ
ทายอยู่ครับ
แดนเซอร์ก็มาเอาได้เด้อลูกอันเหรียญจาก
เอาอยากครับมาเอาได้อลูกผู้ใดอยู่ใต้ท้องนี่มาเอานี่
มาลูกมาเบิดแล้วเบิดเลย
มาเอาเด้อหมดแล้วหมดเลย
ใครก็ได้ลูกมาเอา จะได้เมี้ยนถัง
มาเอาลูกมาเอาแม่แม่ขั้วก็มาเอาเถอะแม่
บ่นั้นก็สิได้แม่แตนเอา เออ
แม่มาเอาแม่
ผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นก็ดีใจตัว มาลูกมาหยิบเอา
แม่มาเอาเดี๋ยวลูกหมดแล้วหมดเลย
มาหมดแล้วหมดเลยลูก
หมดแล้วหมดเลย
แม่จะได้มันน้ำแข็งเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปซื้อ
เอาถือไปให้กัน
เดี๋ยวเราไปซื้ออยู่เซเว่นมา
ผมมีบากันด้วย
เอาแม่ลาหยิบเอาลูกหยิบเอา
คือว่าเอาโซนเบียร์
เอาน้ำแข็งมาใส่มันแช่น้ำมันเย็นได้
จ้า
เอา เอา
นี่แหละก็เว่าน้ำคือกันนี่แหละเว่าคำเดียวกันนี่แหละเด้อนี่
แม่ก็อยากได้คือกันล่ะ
รถน้ำแข็งบดแถวนี้บ่มีขายติเหรอ
โอ้ยอันนี้หนูไม่รู้เนาะเพราะหนูไม่ใช่คนละแวก
เออ อยากได้น้ำแข็งบด
ถ้ารังสิตอ่ะ ย่านหนูเลย
อืม
เอาน้ำแข็งมาเอา
เออเหรียญนี่แม่ที่เอาวันนี้
นี่
โอ้แม่เจียวน้ำแข็ง
แค่เอา
โอ้อีแม่คอย
บุ้ยเท่าเจ้าสิโจมไว้น่ะ
เอามันบ่หนักเด้น้ำแข็งบ่หนัก
มันไม่นาน แค่น้ำ
อ่าเดี๋ยวเปิดน้ำใส่ไว้ที่นี่เอา
ใช่
เอาเท่าข่อยจะเป็นผู้เปิดเอง
ว่าไป
น้ำ
มาจากที่นี่ข่อยจะเปิดเอง
เอา
รางมันน้อยไงรางใหญ่หนูก็ใส่มันมันใช้ไม่ไหว ร้อนไหมเนี่ยหนูเห็นที่คับแคบมากเลย
สุดๆเลย
อ่อนสุดๆเลย
หมู่บ้านเนี่ยยิงนั่นเพราะว่าหมู่บ้านมีที่แค่ เอารถก็ได้ทีละคันน่ะ
ใช่ไหม ที่นี่มันยังกว้างหน่อยนะ
นี่ เก็บของตั้งแต่ตีหนึ่งเพิ่งจะเสร็จ
ค่ะ
เห็นแล้วทรมานสงสารเด็กๆเลยด้วยน่ะ ร้อนก็ร้อน
บ่มีหูบ้านมันยังมีอันอันอันอิหยังก็
ก็มีโดม ก็มีก็คือมีโดม
มีโดมก็ร้อน
จักโดมกับอาคารพุ่น
โดมก็ร้อนนะหนูอ่ะ ไม่รู้จะเอาอะไรมา
มื้อนี้บ่มีหม้องซนเลย
เพราะสามก้อนเลย
ขอสามก้อน
มันเป็นตากินบ่ล่ะลูก
ก็เป็นยังเอามาบ่
เอาน้ำไหมลูก
เอาน้ำไหม
เป๊ปซี่ไหมเย็นเย็นๆเอาเป๊ปซี่เทใส่เลยลูก
เออ เอาแม่หอมนั่น
เพราะว่าจะขี้บ่ใส่ อืมอืม
ถ้าตลาดกิฟซ่าน่ะ จะได้เยอะกว่านี้ เพราะว่าอะไรมันใกล้ มันใกล้ที่ซื้อ
จ้า
สามเอาสาม
กิฟซ่าคงไม่ได้ลงเลย
กินซ่า
มันเป็นช่วง
จะจะพูดถึงนะแม่
ซ่า
มันเป็นช่วง
ติ่ง หนูก็โอนโอนผ่านไปหน่อยไปไปหลายครั้งละเพราะว่าน้องๆอ่ะเขาเขาสำเร็จ
จ้า
เขาฝากผ่านหนูมา
เขาก็ฝากแม่แตน
ใช่
ไปให้ว่าติ
นี่นี่ไฟล์นี้ถ้าเกิดเขาขอน้องได้อะเนาะเขาก็จะโอนเขาบอกว่าเขาจะเข้าไปหาถึงที่เลยนะ
อ๋อ
เขาทำธุรกิจปุ๋ย
อ๋อ
อืมแถวอุบลหนูก็เพิ่งไปอุบลมาเมื่อสองวันเอง
เฮ็ดธุรกิจปุ๋ย จ้า
ขอมันไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
มาเป็นไผบัดนี้
แต่มื้อวานนี้
จริง
อั่น พ่อเลามาเนาะ เลาก็ว่าเลาเป็น อั่น ผู้รับเหมาเนาะ
เราหมาเราบ่คิดว่าสิได้เงิน
เลาบ่คิดว่าสิได้ บัดนี้
จริง
ก็ว่าท่องคาถาอีหล้านี่ล่ะ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โกงหรอก เขาก็ไม่ได้โกง แต่ว่าเราอยากอยากอยากใช้เงินด่วน
อยากอยากได้เร็ว พ่อเลาว่าอยากได้เร็วก็
ใช่
ก็คือว่าให้ ให้ ให้ได้ภายในมื้อสองมื้อเพิ่นว่า ได้อีหลีว่าซั้น
อืม น้องหนูขอวันนี้พรุ่งนี้ได้อ่ะ เขาก็บอกพี่จัดการให้หนูด้วย
ฝาอยู่นำข้อย
ถ้าไฟล์นี้ได้เดี๋ยวหนูจะเข้าไปหาน้องถึงถึงข้างหลัง บอกไปเองด้วยฉันไม่ไปด้วยหรอกเขาอยู่ทางแถวแถวตรงภาคอีสานเธอไปเองโลด
จ้า
ไม่น่าเชื่อ ก็ต้องเชื่อมีน้ำปลาหวานด้วยนะแม่
จ้า
เผื่อเด็กๆเขากิน
จ้า
รถน้ำแข็งก็บ่แล่นผ่านเราเนาะอยากได้น้ำ
ใช่
เราไปเซเว่นเอา
แข็ง
ไปเซเว่นก็ได้
ต้องเดินใครไปก็ฝากเขาซื้อ
จ้ะได้น้ำแข็ง
ว่าไปเนาะลูกหนูมันก็ดูไพ่แม่นน่ะเนาะหนูก็ให้ดูอะ
อืม
อืม
เขาบอก อยากรู้อะเนาะว่าน้องเป็นใคร <laughs> ด้วยความด้วยความอยากรู้ว่า
เออ
เออ
ทำไมมีคนขึ้นแล้วทำไมขอได้อะ
เออ
น้องน้องก็เปิดไพ่เขาก็บอกว่าแม่เขาให้เราเห็นได้แค่นี้
อืม ครับไอ้ตัวถือ
เขาเขาไม่ให้เรามากกว่านี้
พออาทิตย์
เพราะเทพเทพที่ดูแลเขาอะเยอะมาก
พออาทิตย์แล้วถือน่ะ
อื
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลพี่
ม
ครับ
เขาอะเยอะ
เดี๋ยวไปบายเดี๋ยวเขามาใหม่
คือด้วยความหนูอยากรู้ไง
เออบอก
ว่าทำไมคนอื่นเขาขอได้
ผมอยู่แต่สิเป็นอยู่
จ้า
แล้วตัวหนูเองก็สัมผัสได้อย่างเงี้ย ก็ให้น้องแต่น้องหนูก็ลูกก็ดูแม่นมากด้วยเหมือนกันนะ
พวกนี้เขาไม่ค่อยให้เราเห็น
เบิ่งเบิ่งไพ่แม่นบ่แม่แตน
จริง ดูไพ่ยิปซีจ้ะ
อ๋อ
สิบสี่สิบห้าเองลูกหนูอะ
อ๋อ
คือเขาเขามีเซนส์อะ
เอ้า นำมีเซนส์เนาะ
ใช่
มีเซนส์แบบวาสนาไผวาส
ยัง
บุญไผบุญมันคือว่าล่ะ
อันนี้เรียนมาไหมหรือหรือเป็นเอง
คือเขาศึกษาเขาเขาไม่ได้เรียนหรอกเขายุทธ
คันสิเว้า
ไม่แต่ว่าพวกนี้พวกศาสตร์ศาสตร์พวกนี้ถามว่ามันมันมันได้เรียนไหมมันก็ได้เรียนแต่มันไม่ได้
มันบ่ได้ มันก็บ่ได้ซุคนเดะ
เขาก็ศึกษาเอาแหละ
ทุกคนนะ
เพราะเด็ก
แล้วก็ แล้วคันสิเว้ากับวาสนาไผวาสนามัน
ใช
บุญ่ไผบุญมันเดะ แนวหมู่นี้ก็ดาย
เพราะตอนที่หนูทำบุญร้อยวันพ่อเนาะลุงป้าน้าอาเขาก็ดูในหมู่บ้านน่ะ ดูจนหนูต้องบอกให้หยุดน่ะ
จ้า
อืม
เพราะมันมีวิญญาณเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าให้หยุดดู แต่หนูด้วยความอยากรู้แหละหนูก็ให้ดูพี่อุ๋งอิงหน่อยว่าเขาเป็นใครทำไมเขา
อืม
คนขึ้นเขาเยอะบอกแม่ดูไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เปิด
เอาแบ่งไปให้คนรวยนำ
อันหอมพากันเปิดกินนะลูกห่วง
เอาให้คนรวย
เราจะไปหาคอนไว้
มันไม่ค่อยเปรี้ยวหรอกพยุทธมันแก้วขมิ้น
แม่น้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวานมีกะปิกับน้ำปลาหวานนะจ๊ะ
เอาเอาไว้จักกระปุกก็ได้
เออแม่ติ่งก็ไว้ชุดหนึ่งสิ
เอาเอาปุกหนึ่งเอออันหนึ่งเหรียญนั่นก็ให้คอนวอยเพิ่นไปโลด
บัวหาที่หน่อยมื้อนี้เขาอยาก
แตงโมแช่เย็นเลยแม่ติ่งจะได้เย็นเย็นเนาะลูกหนูก็มีเซนส์ก่อนพ่อเขาเสียสองเดือนเขาก็เห็นน่ะ
จ้ะ
อืม
อืมถือว่านางเก่งอยู่แล้วก็
ใช้ได้ใช้ได้ แต่หนูไม่ให้ดู
และวาสนาวาสนานำ
ใช่ ใช่ แต่เขาก็ดูให้พี่แก้วเหมือนไอ้ยพี่พี่อุ๋งอิงอะเนาะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเยอะมากไม่ต้องห่วง
อืมเว้ามาขนคิงลุก
จริง เยอะมากกว่าสิบ
พระ
เป็นเทพเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คันสิเว้าเนาะแม่แตนเนาะพระเกจิดังๆเพิ่นก็คันสิเว้าเพิ่นก็มีคือคือว่าล่ะ
ใช่ ใช่
เพิ่นมีเซนส์เพิ่นเพิ่นเห็นเนาะแล้วก็มื้อนั้นที่พ่อยุทธเว้า
อยู่นี่นะเด็กๆใครจะกินมะม่วงน้ำปลาได้ลูก
มื้อนั้นที่พ่อยุทธเพิ่นเว้าก็ว่าพอมาแล้วก็ว่านางฟ้าน้อยว่าซั่นเอ้าเพิ่นคือเว้าแบบนั้น
ธรรมดาธรรมดาเกจิอาจารย์เนี่ยเพิ่นสิว่าเพิ่นบ่ได้มานั่งถ่าเด้เนาะ
อีหล่านางฟ้าน้อยว่าซั่น
ใช่
อันนี้เพิ่นมานั่งถ่าแล้วเพิ่น
ก็ดูอย่างหลวงปู่สุขเนาะ
ใช่
เคยไม่เคยรอใครนะ
แล้วก็
อืม
จังว่าอาจารย์มาหามื้อนั้นเราเรา
ระดับเกจิไม่ต้องไม่ต้องให้รอนะ
แม่นแม่นแม่น
มีแต่เราอะต้องไปรอท่าน
ขนาด
เออ
แม่นขนาดอิหยังเกาะ
ถูกไหมลุง ถูกไหมพยุทธ
แม่ทัพภาค
อิหยังเกาะที่ว่า
แม่ทัพภาคมา
ใหญ่ๆไปหาเพิ่นก็ยังได้ท่าเพิ่นบ่ออกมาหาว่าซั่นเพิ่นว่า
ได้ถ่า
ใช่ระดับ
ก็คือห้าโมงเย็นหลวงปู่สุขก็คือห้าโมงเย็นแกจะเข้าจำวัด
ก็ต้องได้รอพร้อมเดะ
ใช่
กลางวันก็จะ.